มึงทำอะไร
ลืมตลอดเลย
เหี้ยแค่เปิดก็ลืมแล้ว
ไอ้นี่คือเพื่อนสนิทของเฉียงเอง มันชื่อท็อฟฟี่ เป็นคนตาบอด มันบอกว่าความฝันของกูอ่ะคือไปกินสตรีทฟู้ดที่เยาวราช
เฮ้ย มันไม่หมด
พาเพื่อนตาบอดตะลุยกินร้านเด็ดเยาวราช สวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา วันนี้ครับเฉียงแล้วก็ท็อฟฟี่เพื่อนคนตาบอด
ที่ฮอตที่สุดในประเทศไทยฮะทุกคน
พามาสานฝันตะลุยกินเยาวรา
เอ๊
ช มึงก็มั่นเหมือนกันนะ
อ้าวธรรมดาก็ต้องมามั่นบ้างทุกคนครับ ถ้าคลิปนี้เนี่ยมันมีคำหยาบคายหรือมีคำเสียดสีอะไรเนี่ยไม่ต้องดราม่านะเพราะเราสนิทกันเราสามารถด่าเหี้ยด่าสัตว์กับคนตาบอดที่เราสนิทได้นะครับ
สวัสดีครับทุกคนเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา คลิปนี้นะครับเฉียงจะมาทำ bucket list หรือว่าสิ่งที่อยากทำก่อนตาย แต่เฉียงไม่ได้มาทำเองเพราะว่าวันนี้เฉียงจะพาเพื่อนคนนั้นไปทำและเพื่อนคนนี้เป็นคนตาบอดชื่อว่าไอ้ท็อฟฟี่ แล้วเราท็อฟฟี่จะรู้ได้ไงว่าสีแต่ละสีคือสีอะไร
อ่าให้เราดม
เอ้ยโดนหน้าสีเขียวแน่นอน
ไม่เอาอย่าวิ่งไม่รู้ว่า ความน่ากลัวของรถเมล์ก็คือยังขึ้นไม่สุดรถออกแล้ว
ซึ่งอีท็อฟฟี่เนี่ยมันเป็นคนตาบอดที่มีความสามารถเยอะมาก เล่นสเก็ต วิ่ง เต้น วาดภาพ เล่นละครเวที โอ้โห มันทำได้ทุกอย่างเลย แล้วเฉียงก็เคยคุยกับมันว่ามีอะไรที่แบบอยากทำอีกไหมอยากทำก่อนตายอะไรเงี้ย รู้สึกตกใจอ่ะ คือมันบอกว่ากูอยากลองไปกินสตรีทฟู้ดที่เยาวราชเฉียงรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา basic basic ที่พวกเราทุกคนทำอ่ะแต่ว่ามันกลายเป็นความฝันของคนตาบอดคนหนึ่งได้ยังไงวะ ก็เลยบอกว่าอ่ะท็อฟฟี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยกินสตรีทฟู้ดเยาวราชกัน ซึ่งมันดีใจมากก่อนที่จะไปนะเดี๋ยวขอเล่านิดนึงคือตอนนี้มันเป็นช่วงที่เรากลับมาใช้ชีวิตได้โคตรปกติแล้วใช่ไหมแล้วเฉียงอ่ะยอมรับว่าเป็นคนที่ไม่ชอบใส่หน้ากากเฉียงก็เลยจะมีอุปกรณ์พกติดตัวตลอดนะครับนั่นก็คือสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์นะฮะจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้แค่พกแค่ช่วงนี้เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่เป็นสจวตแล้วเฉียงพกตลอดตอนที่เราเป็นสจวตอ่ะคือเราก็ทำงานหนักพักผ่อนน้อยเจอคนเยอะแล้วอากาศบนเครื่องคือแบบโคตรไม่ดีเราจะมีอาการแบบเป็นทอนซิลอักเสบบ่อยมากเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากก็เลยแบบพกติดตัวเลยซึ่งตัวนี้นะครับมันช่วยลดการอักเสบได้ดีมากถ้ารู้สึกว่าเอ้ยคอแปลกๆจะป่วยปะวะก็เอาขึ้นมาฉีดได้เลยวันนึงฉีดประมาณสองครั้งนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งสองพัฟแบบนี้ แค่รู้สึกว่าเฮ้ยปากเหม็นน่ะหรือว่าหิวน้ำมาอยากสดชื่นก็เอามาฉีดได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะเอาสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์ไปฝากท็อฟฟี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปเยาวราชกันไป สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากไอ้เหี้ยเหมือนคนโรคจิตเลยไอ้เหี้ย
ตอนนี้นะครับเราหาตัวท็อฟฟี่เพื่อนตาบอดของเฉียงเจอแล้วครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับยืนมาสองชั่วโมงครับโซเชียลลุมนะครับ
ทำไมถึงอยากกินสตรีทฟู้ดเยาวราชฮะ
คือเยาวราชเนี่ยเราได้ยินว่าจริงๆมันมันน่าสนใจเรื่องการกินใช่ไหมแต่ว่าถ้ามาเองอ่ะคงไม่มาหรอก
ก็คือมึงอะอยากกินแต่มึงมาคนเดียวไม่ได้
อ่าใช่
มีเตรียมร้านในใจมาไหม
ร้านในร้านในใจอ่ะ ไปไปดูรีวิวมาว่าเขาควรไปไหนบ้างอะไรเงี้ยว่ามันต้องไปแบบกินขนมปังไปกินปลาหมึกไปกินก๋วยจั๊บไปกินเหี้ยโคตรกินเยอะมากเลยทุกคน
ไอสัตว์กูโชคดีมากที่กูไม่ได้แดกอะไรมาเลยวันนี้ป่ะ
เออมา
มึงเอาอะไรมา
ไม่เท้าไงไม่เท้าไงไม่เท้าไง
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่มาไงกูต้องหาทางเอาตัวรอดในประเทศนี้
มึงแล้วกูอะลืมบอกมึงเป็นไงกูไปศัลยกรรมมาหน้าใหม่กูดีไหม
โอ้ยเหี้ยปังมากปังมากไอ้เหี้ยเฉียบ
เออใช่ไหม มึงเห็นใช่ไหมมึงเห็นความสันคมของจมูก
มึงก็ตอแหลเนาะกูตาบอดมึงก็ถามเรื่องที่กูต้องกูต้องตอแหลไปเรื่อยๆเดี๋ยวสังคมก็บอกว่าคนตาบอดตอแหลอีก
เอ้าโอ๊ยมือกูลืมกูลืม
เอาไอ้สัตว์ลืมกูอีก โอ้ยสัตว์ลืมกูด้วยโอ้ยเหี้ยลืมกูด้วยโอ้โห
กูลืมกูลืมกูลืม
โอ้ชนชน
โอ๊ย เราจะมามาร้านแรกคือร้านนี้มึงต้องแดกก็คือร้านครัวละไม
อ่า
พี่ครับถ้าพาเพื่อนตาบอดมากินครั้งแรกเอาแค่เมนูเดียวเอาอะไรดีพี่
ราดหน้าภูเขาไฟไส้กรอกป่ะครับ
ราดหน้าภูเขาไฟทะเล
อ่า ใช่ใช่
อันนี้แหละโอเค นั่งนะคะ
นั่งเก้าอี้จ้าเอาเก้าอี้หายจ้าที่หายจ้า
เก่งมาก
หาข้างไหนวะ
เก่งมากเก่งมาก
ไอเชี่ยมาแล้วจริงเลยเฮ้ยโหทำไมมันพุ่งนี่คือความภูเขาไฟเหรอวะ
มึงมาแล้ว น่ากินปะ
ไอเชี่ยน่ากินไม่รู้ไอสัตว์ตอนเนี้ย
นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบแผ่นกรอบๆขนาดใหญ่แล้วก็มีไข่อยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นแบบกุ้งคะน้าปลาหมึกอะไรเงี้ยนี่ไง
หอย อ่า อันนี้นะครับคือเส้น
อ่าอันนี้เป็นวงกลมถูกไหมอ่า
โอเคโอเคนึกออกแล้ว
โอเค
แต่ว่ากูต้องเริ่มจากตรงไหนวะ
เรื่องของมึง
ไอเชี่ยแล้วกูจะ
มึงเจาะไข่แตกแล้วท็อปปี้เดี๋ยวกูตักให้มึงเอง
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเจาะไข่แจะไข่แดงใครมาก่อนเลยเหี้ย
ว้ายตายแล้วมึงยังซิงอยู่เหรอ
เหี้ย เหี้ยกูเจาะแต่เขา
กูต้องแกะกุ้งให้มึงด้วยปะ
มึงถ้ามึงเป็นคนดีอ่ะ ก็แกะแหละ
ไอสัตว์มึงรู้ไหมว่ากูต้องแกะกุ้งให้ผู้ชายคนแรกคือมึงเหรอ
เห็นไหมมึงโรแมนติกออก
กลัวก่อน อันนี้เป็นเมนูที่ดังมากทุกคนเป็นไงอร่อยอร่อยนะอร่อยอร่อยอร่อย เอาอีกปะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยไอเชี่ยโรแมนติกแล้วทำตัวโรแมนติกแล้ว
น้ำจะแตกก็คิดถึงกูด้วยนะ อืม
เป็นไงกลมกล่อมป่ะ
อ่ะมึงคิดว่าตอนนี้เยาวราชที่มึงนั่งอยู่อ่ะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
เยาวราชหน้าตาเป็นไงตอนเนี้ย นึกนึกนึกไม่ออกเว้ยเพราะว่ากูต้องเดินก่อนนึกออกป่ะ
อ่าก็เยาวราชตอนเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นถนนในซอยที่แบบกว้างหน่อยแต่ว่ามีรถแท็กซี่แล้วก็มีรถตุ๊กๆผ่านแล้วก็สองข้างฟุตบาทเนี่ยถูกยึดเป็นร้านอาหารไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อหมายถึงว่ารถก็แหวกกลางอย่างนี้เลยเหรอ
แหวกกลางแล้วเมื่อกี้มึงก็แหวกรถด้วยเออก็ที่เนี้ยไม่เหมาะกับมึงนะ
ไม่เหมาะคนตาบอด
ไม่เหมาะ
อ๋อเหี้ยเศร้าเลยเหี้ยดราม่า
ไปอยู่ที่อื่นเลย
มึงไม่อยู่ไหนดีอ่ะ
อยู่ในใจกูไหม อ่ะเดี๋ยวที่ต่อไปนะฮะเราไปกินก๋วยจั๊บหน้าโรงหนังกันเมื่อกี้ก็ กูกูก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกูก็ถาม ตอนนี้เราข้ามถนนเนี่ย
อย่าอะไรอะไร
อ๋อลืมเลยขอโทษขอโทษมือกูติดกูติด
เล่นใหญ่
กูติดความไม่ได้เล่นใหญ่กูติดความกินการ์ดคือตอนเนี้ยคนเยอะมากมึงคนประมาณสามล้านคนอยู่ที่นี่
นี่มันเยอะขนาด
ก็คือถ้าระเบิดลงอ่ะคนจีนหายไปหมด
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ เห็นจ้องมองอยู่นาน เห็นเห็นยืนอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจ
ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนา
ใช่เขาบอกอันนี้ร้อนแรงเพราะเป็นไทย
อ่า ในนี้จะมีก๋วยจั๊บแล้วก็มีหมูกรอบประมาณสี่ชิ้นแล้วก็มีกระเพาะประมาณสี่ชิ้นนะอ่ารีบแดก
มีอะไรฮะ หนึ่งสองสาม
นี่ไหมเผ็ดไหม
ร้อนแรง
เผ็ดเหรอ
นิดหน่อย
อ่าอ่าเดี๋ยวกูตักให้
เฮ้ยไปเฮ้ยจับมือกันอีกแล้วเฮ้ยจับมือกันอีกแล้วเฮ้ยจับมือกันอีกแล้ว
เฮ้ย อ้อมเป่าก่อน ได้ไหม
อะไรนะ
ได้ไหม
ไม่กล้าพูดในร้านเลยอ่ะ ไหน อ่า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 
เทียบกับที่คาดหวังอ่ะ ขนาดนั้นไหม
ไม่ไม่ขนาด
ไม่ขนาดนั้นใช่
ใช่
เออผมไม่เกี่ยวนะครับทอฟฟี่
กูอยากถ่ายรูปเท่ๆ
อ่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
แบบ feel เยาวราช
feel แฟนอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวมึง
อุ้ย เดินไปหนีแล้ว
โพสไปโพสเท่ๆเท่ๆ เออ หล่อมากทอฟฟี่อ้ายขอลายเซ็นหน่อยค่ะ <laughs> หล่อที่สุดหล่อที่สุดในซอย โอ้โห โอ้โห หล่อมากเลยครับทอฟฟี่
ยิบยิบ
<laughs> อีทอฟฟี่ก็คือคอร้อนมากก็เลยบอกว่าขอไปตัดกินของหวานก่อนเป็นไงล่ะการตะลุยของเยาวราชมึงสนุกเหมือนที่คิดไหม
มึงมึงสนุกไหมล่ะ
มึงอยากทำไม่ใช่เหรอ
กูไม่เคยมาไงกูไม่เคยมาไง
มึงมาแล้วมึงเป็นไงล่ะ
เป็นไงเรา
ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัย
โอ้ยกว่าจะเจอ
โต๊ะนั่งไหน นั่งโต๊ะเหรอ
นั่งบนโต๊ะเลยสัตว์นี่มาแล้ว
อะไรมาสิ
มีบัวลอยแล้วก็ทับทิมกรอบอ่ะมึงแดกบัวลอยก่อนบัวลอยลูกใหญ่เท่าหน้ามึงเลยมึง
เออเฮ้ย
โอ้
แล้ว
เป็นไง
เป็นบัวลอยเป็นบัวลอย
มึงรู้ไหมว่าเขาต้องต่อแถวเพื่อสั่งสิ่งที่มึงกินเลยนะมึงว่าเป็นไงบ้าง
คุยกับใครอ่ะ
มึงคุยกับมึงไงสัตว์
มึงไม่ควรถามว่าอร่อยไหมในร้านเขาเข้าใจไหม
มึงพูดได้
อร่อยอร่อย
มึงอะลองลองลองอีหวานมึง
มึงต้องม้วนหมีให้กูป่ะ
หมวนหมอยอะ
เออ
แล้วก็เป็นน้ำสีน้ำตาลแล้วก็จะมีพวกเหมือนแบบ
นี่ค่ะปอนค่ะอาปากค่ะ
ร่วงจ้า
กินน้ำด้วยกินน้ำเนี่ย
ได้ไง
แบบนึงอาปากอาปาก เป็นไง
ขอแบบน้ำพร้อมหมี่หน่อย
มึงแดกเองได้ปะ
มึงกูตาบอด
<laughs>
เกิดมาคนตาบอดก็ดีอย่างเงี้ย
ให้มันหัดกินเองเฮ้ยมีน้ำแข็งด้วย
เต็มต้นเลย
อีดอกเป็นยังเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่มึงคือเมื่อกี้ไปกินทั้งแบบ มันมันทอดทอดเผ็ดเผ็ดนี่นะฮะเราก็พกมาด้วยสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์ย้ำอีกทีนะฮะว่าเป็นสารธรรมชาติปลอดภัยไม่มีน้ำตาลนะฮะพ่นได้เรื่อยๆ
ต้องพ่นอ่ะพ่นหน่อยพ่นหน่อยพ่นหน่อย
เออเป็นไง
ชุ่มมาก
ปลอมมาก
ชุ่มไหม
เย็นแบบ อร่อย
เอา อร่อยไหมอันนี้ก็คือเมนูที่สี่แล้วนะ
อร่อยนะมากินเล่นหน่อยดิ
เดี๋ยวตอนจบถ้ามึงทำตัวน่ารักกูจะให้
เฮ้ย
不要来，侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？
กระดองไม้หนึ่งกระดองไม้หนึ่งแล้วก็ไข่สาม
กระดองหนึ่งไข่สามราดเลย โอนแล้ว
พี่น้ำโอนแล้วค่ะ
แพงมากอีดอก
ครับ
อุ้ยได้แล้วดีใจอ่ะ
เฮ้ยน้ำตาจะไหล
จริงๆยูอะมาผิด step ว่ายูต้องสั่งแล้วก็ไปกินก๋วยจั๊บแล้วก็ออกมา
พี่น้ำจ้ะ
ค่ะ
โอ้โห มึงนี่อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะเยอะ
พริกอีดอกอ่ะตอนนี้เราซื้อปลาหมึกเสร็จแล้วแล้วเราก็ไม่มีที่นั่งเราก็เลยจะพามานั่งอีกร้านหนึ่งที่มาเยาวราชครั้งแรกต้องกินเฉียงรู้สึกว่ารสชาติเฉยๆให้น้อยแต่ว่า
อ้าว
ไม่รู้เขาบอกต้องมา มังกรขาวจ้าบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงปู
แต่เราต้องมากินอะไรอ่ะบะหมี่
มึงมาร้านบะหมี่มึงกินอะไรอ่ะ
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
เออเลิศ
อันนี้
อันนี้คือส่วน
หมึกกระดอ
มึงกระดอเหรอกูกินด้วยได้ไหม
จอ อ่ะ
หมึกกระดอนะคะ
กระดออร่อยไหม
อร่อยมากเลยไปรอ
เห็นไหมคนก็เลยชอบกินกูก็ชอบกิน
กินกระดอแล้วต้องกินไข่อะค่ะ
อ่านในรีวิวกับของจริง
อันนี้ก็ว่าโอเคดีกว่าอ้วนเยอะเลย
อ่ะท็อฟฟี่คำนี้เลย
มึงไปแกล้งเขา
ไหนครับ
ท็อฟฟี่คำนี้เลย
คำไหนครับคำไหนครับ
คำนี้คำนี้
นะ อ่ะกว้างๆนะ
ทำไมเหรอ
ไข่เยอะมากมึงกินไข่หมดแล้วเนี่ย แล้วมึงก็กินพริกหมดแล้วด้วย <laughs> เป็นไง
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่เผ็ดเหรอมึงกินเผ็ดเก่งเหรอ
ไม่เก่งหรอกมันเพราะว่ามันไม่ได้เผ็ดอะ
อ๋อมันเป็นพริกที่ไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นเป็น
จริงเหรอ
เป็นสีฟ้า
มึงแกล้งกูปะ
อ่ะเฉียง
เดี๋ยวกูขอลองหน่อยไอ้เหี้ย
พี่น้ำป้อนเฉียงนะคะ
มึงมันไม่ใช่พริกที่เผ็ด
มึงมึงบ้าเหรอพริกเม็ดเท่าควาย
อ่ะอ่ะอ่ะเอา
เอาเอาเอา
เอาอันนึง
โอ้ยไม่เอาเยอะไป
ไม่คำเดียวเม็ดเดียว
มึงมันเป็นพริกที่ไม่เผ็ด
ท็อฟฟี่บอกไม่เผ็ด
มันเผ็ด มันเป็นเผ็ดแบบอยู่
กลืนเข้าไปค่ะ
ไม่เผ็ดก็เหี้ยอะไม่เผ็ดก็เหี้ยอะไม่เผ็ดก็เหี้ยอะ
เก็บปากกา
กูกินเผ็ดไม่ได้อย่าแกล้งกูนะ
โอ้โห มึงบ้าไปเนี่ย
เผ็ดไฟสัตว์แดกมะหมี่
น้ำน้ำ
โอ้ มึงแกล้งกูเหรอ
มึงตอนนี้น้ำมูกกูจะไหลไอ้เหี้ย
มึงเผ็ดจนสะอึกเลยอะ
เออ ไอสัตว์
ท็อฟฟี่คือเก่งมากเก็บอาการเก่งมาก
มึงเหี้ยมากนะ
มึงกูเป็นโค้ช
อืม
acting มึงต้องรู้
โอ้
กูเป็นโค้ช acting มาก่อน
มึงบ้าแล้ว
กูเป็นโค้ช acting มาก่อน อาชีพหลักกูกูเป็นครูสอนการแสดงไอ้เหี้ย
ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
เห็นไหมเหี้ย กินบะหมี่ดีกว่า
ไอสัตว์มึงนี่เป็นคนตาบอดที่เหี้ยที่สุดในโลก
มึงอาจจะมีคนตาบอดที่เที่ยวกูได้แต่มึงยังไม่เจอ
แต่กูก็แกล้งมึงก่อน
อืม มึงมึงให้กูแกล้งมันก่อน
อันนี้บะหมี่มังกรขาว
เฮ้ยดี
นี่ไหม
เฮ้ยดีว่ะ
โหมึงถ้วยละห้าบาทอะ
ขอจับหน่อยถ้วยห้าบาทคืออะไร
เนี่ยถ้วยแค่เนี้ย บ้าเหรอนี่
ไอ้เหี้ยเออ
กระดาษ
เอ๊ะ เอ๊ะมองอะไรนะ เห็นจ้องมองอยู่นาน เห็นเห็นยืนอยู่อย่างนั้น ฉันไม่เข้าใจ
เขาบอกว่าเมนูดังก็คือนม
เออนม
เนยนมหนึ่งสังขยาหนึ่งช็อกโกแลตหนึ่งชาไทยหนึ่ง
อยากกินนมอ่ะ
เอานมเนยนมของของ
ของผมของมึง
ไม่รับป่ะ
มองไม่เห็นอยู่ไหนล่ะดอกโอ้ยเพื่อน
<laughs>
มึงก็เปิด
เหมือนมีน้ำว่าวติดปากมึงอยู่อ่ะ ใครแตกใส่ปากมึงอ่ะ เดี๋ยวกูไปหาทิชชู่เช็ดน้ำว่าวให้ปาก
เฮ้ย มันไม่หมด
โอ๊ย ท็อฟฟี่สกปรกมากเลยอ่ะ ท็อฟฟี่ทีหลังไม่แตกบนพื้นนะ โอเค เรา จะกลับแล้วนะครับบทสรุปวันนี้หน่อยชอบร้านไหนที่สุด
ที่ชอบน่าจะชอบที่เป็นกระทะร้อน
หวังที่สุด
ผิดหวังที่สุดเหรออ่าไม่คิดว่าผิดหวังกันเหมือนชอบน้อยที่สุดดีกว่าคืออาจ
ตอแหลตอแหล
ชอบก๋วยจั๊บ
รู้สึกไงบ้างที่ได้มาสานฝัน
จริงๆอ่ะเราอ่ะอยากมาเยาวราชนานแล้วแต่ว่ามันที่เราบอกไปตอนตอนแรกอ่ะคือเราไม่มีใครพามาแล้วมาเองอ่ะมันลำบากเพราะจริงๆอ่ะเห็นป่ะแบบถึงมีคนมาด้วยมันก็ลำบากกินกูตลอดทางเลยเหมือนเราเคยอ่านรีวิวมาเยอะเหมือนตอนไปฟัง
อืม
YouTube นู่นนู่นนี่แล้วเห็นมีคนไปแบบไปกินตามเราก็อยากไปกินเหมือนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราเฉียงพามาเรารู้สึกว่าเออมันก็มันก็
อืม
complete เราเพราะว่าเหมือนแบบถ้าไม่มามันก็ค้างคาใจนึกออกป่ะว่า
ต้องกอดแล้วป่ะ ต้องกอดแล้วป่ะ
กอดแล้วเหรอมึงต้องกอดกูดิ
เอ้ากูทำเพื่อมึงขนาดกอดกอดกู
กอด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 ขอบคุณนะครับ
<laughs> แล้วมีเพื่อนตาบอดที่อยากมาเยาวราชแบบนี้
แม่งเยอะนะหมายถึงว่าคนตาบอดจริงๆอ่ะเขาก็อยากมาร้านแบบนี้แบบเราเนี่ยแหละแต่ว่าเขาก็มีข้อจำกัดในสถานที่หรือว่าคนที่จะพามาอะไรเงี้ยให้คนตาบอดอะเลยเห็นว่าจริงๆอ่ะคนตาบอดอยากมาร้านนี้แต่ว่าคนตาบอดจะไปร้านเดิมๆที่เขาแบบไปสะดวกหรือมีคนบริการเขาดีอะไรเงี้ยเรามองว่าคนตาดีต้องการอะไรคนตาบอดเขาอยากแดกแบบนั้นแหละเอาจริงๆเออนึกออกปะเออ
อืม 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 อืมโอเคก็ตามสัญญาว่าจะให้ของฝากกลับบ้านไปด้วยนั่นคือสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์นะคะ
โอ้โหไอขึ้นมาทันทีเลย
พกติดตัวไว้เผื่อว่าเจอคนเยอะหรือรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายคอเจ็บคอมันต้านการอักเสบเอ่อฉีดสองพับ
อ่ะ
ก็ อย่าลืมใช้
ได้
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกคนนะครับถ้าชอบแล้วก็มีเพื่อนคนตาบอดนะครับก็อย่าลืมลองมาสานฝันพวกเขาแบบนี้ดูเนาะ
ได้
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านี้ไปแล้ว
ได้เลยสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
ว้ายได้แชร์แล้วเหรอ